ดีกันด้วยนะครับผมนะวันนี้จะมาทำคลิป อะไรวะ <laughs> มาทำคลิปพรางตัวนะครับอ๋อเราจะมาดูว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะเนียนหรือเปล่าผมจะปลอมตัวเป็นถังซึ่งผมจะไปซื้อปืนอะไรไปเลยนะครับมันจะเป็นตรงนั้นที่เป็นถังอะถ้าผมตายหรือกล่องมันแตกผมก็จะกดออกมาซื้อถังเรื่อยๆนะดูความพยายามของผมดีทุกคน <laughs> ตรงนี้ละกันตรงนี้ละกัน
มันเป็นกล่องไม่ใช่เหรอพี่
เอาตอนนี้มีอยู่2คนเอาเป็นกล่องเป็นกล่องเป็นกล่องเลยไปลองเปิดเป็นกล่องเดี๋ยวตรงนี้เอ้ยแต่มันเห็นแขนน่ะมันเห็นแขนมันไม่เนียนอ่ะ โอ้แขนใหญ่เกินบางทีอ่ะผมว่าต้องเอาปืนมาวะผมว่าต้องเอาปืนพวกปืนพกปืนอะไรมาผมว่าน่าจะได้อยู่เพราะว่ามันจะชี้ไปข้างหน้าน่าแบบประมาณนั้น ลองดูได้ว่ามันจะเนียนหรือเปล่านะครับเนาะไอ้พูดมันนี้ผมก็ให้ออมมันปลอมตัวมาด้วยแล้วกันผมถือพกแล้วกันนะมันไม่ใหญ่ดีนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะนี่มันจะเก็บแขนเฮ้ยโอเคโอเคอยู่โอเคอยู่ ลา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  <laughs> ได้เลยนะได้เลยนะได้เลยนะแต่ว่าคน เฮ้ยคน6คนก็พอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่ไม่เห็นนะไม่มีใครเห็นนะไม่เห็นนะขออยู่ตรงนี้แล้วกันขออยู่ตรงนี้แล้วกันปึ๊บนั่ง ไม่รู้เห็นขามันเห็นขา เห็นขาแล้วไงอ่ะโอ้มีคนเห็นอ่ะ มีคนเห็น เจ็บแล้วมีคนเห็น <laughs> มันยากมากเลยทุกคน มันแอบยากเกี่ยวเฮ้ยแต่เนี่ยเสียงรถเนี่ยเสียงรถมันเข้ามาโอ้กินผมอันนี้ออกไปก่อน <laughs> ผมจะพยายามนะว่ามันจะแอบได้หรือเปล่านะครับ ขอปืนด้วยโอ้โหผมก็ต้องมาซื้ออย่างนี้ตลอดดี <laughs> โอ้ถ้ากล่องแตกอะเวลาเราตายปุ๊บกล่องมันน่าจะกลับมาเหมือนเดิมเปล่า เพราะว่าเราเป็นคนซื้อ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อุ้ย มันจะมีตรงนี้ที่เป็นกล่องอะกล่องนี้เลยกล่องนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ <laughs> ไม่รู้เนียนป่ะนะ น่าจะได้อยู่มั้งน่าจะได้อยู่มั้ง ได้อยู่แหละได้อยู่ <laughs> น่าจะได้อยู่ไอออมอยู่ไหนวะออม เอ็งอยู่ไหน
ตาย
ตายแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเห็นมาเห็นมาเห็น <laughs> เฮ้ยมาเห็นเอายิงกันยิงกันเลยครับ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  <laughs> ยิงกันเลยครับยิงกันเลยครับโอ้ เฮ้ยมันไม่เห็นจริงๆกันแน่เฮ้ยเฮ้ยเนียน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  เอาทำอะไรกันอะทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันอะ เอ้าพวกนายทำอะไรกันนะ อย่างเนียนนะบอกเลยอ้อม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 เราไปดิอ้อมกำลังเห็นกำลังเห็นอ้อมกำลังเห็น กำลังเห็นโอ้เฮ้ยตัวพี่เนียนมากเลยเอ็งเห็นไหมพี่อยู่ข้างๆไง เอาไงต่อไงต่อ อะไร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 เฮ้ยเรายังเนียนอยู่ทุกคนเรายังเนียนอยู่เรายังเนียนอยู่เราผมเอากล่องเข้าไปข้างในอย่างนี้เลยโอเคโอเคเฮ้ยเห็นไหมนะเห็นไหมนะเห็นไหมนะ ไอ้ออมมันปลอมตัวอะไรกันนะ ดูมันปลอมตัวดีมันโคตรเนียนเลยมันเนียนตรงไหนวะได้เฮ้ย อ้าวอ้าวอ้าว เออ
ตาย
ก็ยังไม่ตายอะครับ <laughs> ไอ้พี่ยังไม่เป็นไรเลยดูดิออม เอ้ยเลือดพี่เหลือทำไมเลือดเหลือน้อยจังเอา เฮ้ยเหมือนเขาจะเห็นนะแต่เขาก็ไม่เห็นนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไม่เห็นจะได้ <laughs> ไม่เห็นจะได้อ๋อเฮ้ยแต่เราก็แอบเนียนอยู่นะเราไปเล่นไปเฮ้ยได้อยู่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  <laughs> เฮ้ยแอบเนียนอยู่เฮ้ยชอบอ่ะชอบอ่ะ เออไปแล้ววิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งไปแล้วตรงนี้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 ทุกคนตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เละตรงนี้เละตรงนี้เละ <laughs> ตรงนี้เละทุกคนตรงนี้เละมันน่าจะไม่มีใครเห็นนะปลอมตัวเป็นกล่องแล้วเรายังไม่เป็นเนียนกับกล่องเลยนะแต่ อยู่ตรงนี้ก็โอเคอยู่นะโอเคอยู่โอเคอยู่แต่ว่าตอนนี้มีอยู่9คนโอ้โหโซนปีตายโคตรเงียบเหงาเลย <laughs> เงียบเหงาจัดมีใครเปล่าก็มาดีครับอยากเจอคนจังเลย <laughs> เฮ้ยวิ่งผ่าน <laughs> วิ่งผ่านมันวิ่งผ่านวิ่งไปเลย วิ่งผ่านเหรอวิ่งผ่านเหรอเดี๋ยวยิงได้ป่ะมันน่าจะยิงได้นะยิงได้นี่โอเคเลยมันดีเซิร์ตเข้ามาอย่างในเทเวตายน่าจะเข้ามาแล้วหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยวิ่งผ่านดิวิ่งผ่านดิ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนเราต้องเนียนเข้าไว้เราต้องเนียนเข้าไว้ทำไว้ในใจเราต้องเนียนเข้าไว้ ทศกัณฐ์ยิงไปแล้วแต่เขายังไม่เห็นผมหรอกจริงมันไม่ค่อยเป็นคนมาทางนี้ด้วยอ่ะผมว่าต้องไปแบบกลางวงล้อมอ่ะน่าจะได้อยู่ ต้องไปมาไปกลางวงล้อม ไปยากอยู่นะทุกคนไปยากมากเดี๋ยวผมไปแบบข้างหลังกันดีกว่าข้างหลัง <laughs> มีผู้หญิงมามีผู้หญิงมาพอดีเลย แอบตรงนี้ดีกว่าซื้อเผื่อเนียนซื้อเผื่อเนียนซื้อเผื่อเนียน <laughs> ไม่มีความเนียนอะไรเลยอ่ะ ตรงเดิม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 ดีกว่าตรงเดิมดีกว่าตรงเดิมดีกว่า <laughs> ไอ้อย่าเห็นนะอย่าเห็นนะไม่เอาไม่เอาไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น <laughs> เฮ้ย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  เฮ้ยผมขอต่อเข้าไปนัดนึงแล้วกันขอต่อไปนัดนึงดูดิว่าเอ้ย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 เฮ้ยเขาไม่เห็นนะเขาไม่เห็นแล้วนะเขาไม่เห็นแล้วนะ <laughs> ไอ้เขาไม่เห็นเราจริงด้วย กิน จะนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ชิวๆไปเราชิวๆไปจิบกัญชาเฮ้ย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  เอ้าไม่เห็นเหรอเพื่อน เอ้า เอ้า มันไม่ยิงเราก็ไม่ยิงเราเอ้าเอ้าเอ้า เอ้า เอ้า อ๋อเขาไปยิงเราเขาไปยิงเรา โอเคโอเคดีมากดีมากอีหนูดีมากดีมากดีมาก อ๋อเขาไม่ใช่ไม่เห็นเขาไปยิงเรา <laughs> ขออยู่ตรงนี้แล้วกัน <laughs> ขออยู่ตรงนี้แล้วกันไม่รู้จะเดียวเอ้ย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 ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นเว้ยเฮ้ยอย่างเนียนเนียนเกิน เขาเรียกว่าวิชานินจาพรางตัวเว้ย <laughs> วิชานินจาพรางตัว <laughs> พรางตัวงั้นหรือ อ้าวเฮ้ยมีคนเกิดข้างหลังพี่เฮ้ยมีคนเกิดข้างหลังเฮ้ยมีคนเกิดข้างหลังเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นเฮ้ยก็ไม่เห็นก็ไม่เห็นพี่ไอ้อ้อมไอ้อ้อมไม่น่ามาจุกตรงนี้เลยอ้อก็ยิงตัวพี่เลยอ้อ อ้อ เพื่อนอ่ะเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนเออ <laughs> ตายจนได้ ไม่เป็นไรเรารอคนมาเกิดตรงนี้แล้วกันนะหรือว่าเขาจะเห็นเราหรือเปล่าเขาน่าจะเห็นแล้วแหละถ้าเขาแบบว่าตาดีเลยนะ ถ้าเขาแบบสังเกตเหมือนคนนี้นะ <laughs> อ๋อเล่นลิ้นเล่นลิ้น <laughs> โอ้ยเฮ้ยผมไม่มีปืนครับผมยังไม่เล่นครับผมยังไม่มีปืนครับ <laughs> ผมยังไม่มีปืนครับ <laughs> เฮ้ยถือว่าเนียนถือว่าได้อยู่เดี๋ยวเราจะไปแอบอีกสักแป๊บนึงแล้วกันนะครับนะเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะคลิปนี้ Desert ปีปะ Desert ในด่านนี้ Desert เหมือนเคยเห็นเขามาเล่นนะแต่ผมว่าผมตาฝาดแล้วแหละที่ไม่เห็นเขาเล่น Desert ในหมวดนี้แต่ทำไมเข้ามา Desert เข้ามาในเกมผมก็งงอยู่เหมือนกันทำไม อ้าวมันก็มีเนี่ยว่ะ <laughs> มีคน เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องเนียนเว้ยทุกคนเราต้องเนียนเราต้องเนียนให้ได้เว้ยจริงๆเราต้องเนียน มับก็ให้ ไม่มีใครเห็นครับไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นครับไม่มีใครเห็นครับไม่มีใครเห็นครับเนียนอยู่ครับตอนนี้กำลังเนียนอยู่เนียนอยู่ข้างหลังก็ยิงกันอยู่ข้างหลังก็ยิงกันข้างหน้านั่งเนียน <laughs> ข้างหน้านั่งเนียนเขาเข้าไปแล้วเราอยากตอดเขาตั้งนานแต่เรายังไม่อยากตอบดักกว่าเอ้ยเขาเหมือนเขาจะเห็นแต่เขาก็ไม่เห็นแต่เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ขอไว้ว่าขอแอบเนี้ยก่อนนะอะไรเงี้ยขอคนนี้ก่อนนะขอเนี้ยก่อนนะ ยื้อ ยื้อเอ้ยเพื่อนอย่าไปใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนขอแอบก่อนขอแอบก่อนเพื่อนขอแอบก่อน <laughs> ใจเย็นเพื่อน มันจะอยู่ทางไหนบ้างนะเคยที่เขาเป็นพันธมิตรนะเขาไปยิงเราเขาเห็นนะเขาเห็นเราแต่ว่าเขาไม่ยิงเราอะไรอย่างงี้ <laughs> อุ้ย ไม่น่ากระโดดยิงเลยโอ้กินโอ้ ไม่ขออีกตาแล้วกันนะทุกคนขออีกตาแล้วกันไปเดี๋ยวว่าตอนนี้ผมจะรอดหรือเปล่านะครับเนาะตาสุดท้ายแล้วกันทุกคนก็ลองเอาไปเล่นได้นะสนุกสนุกขำๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนั้น ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้มันมีพวกไงตรงนี้มีพวก <laughs> ตรงนี้มีพวกมันเลยเนียนไง อ้อมล่อคนมาให้พี่หน่อยเด้ เฮ้ยข้างหลังผมข้างหลังผมเฮ้ยเขาทำอะไรของเขานะเฮ้ยเขาพันยา อ๋อเขาทำอะไรของเขาอ๋อเอาหม้อสาวดีว่าเอาหม้อสาวดีว่า ผมอยากยิงคนนี้มากเลย อยากยิงมากเลยแต่มันอดใจไว้ก่อนนะอดใจไว้ก่อนอะไรเงี้ยอดใจไว้ก่อนเฮ้ยคนนี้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 ไม่เห็นนะไม่เห็นนะโอ้เขาวิ่งกลับอ่ะโอ้ วิ่งกลับเฮ้ยเฮ้ยคนข้างบนก็ไม่เห็นผมเฮ้ยเฮ้ยเขาวิ่งผ่านไปเลยเฮ้ยไม่หันมาหันมาหันมาไม่เจอด้วยอ่ะเอ้ามันเยอะใครไม่ได้ไม่ได้เยอะแล้วเปล่าไม่เยอะใครมาดิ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 ถึงเป็นกล่องก็ถึงเป็นกล่องก็สู้นะครับถึงเป็นกล่องก็สู้นะครับแอบต่อ แอบต่อแอบต่อแอบต่อเลยแอบต่อเย้แอบต่อ มีใครมาบ้ามีใครมาบ้าเฮ้ยมาแล้วมาแล้วออมออมมาแล้วออมแล้วตรงคอนเทนเนอร์ออมเฮ้ย มาดิมาดิอ๋อมีคนเห็น โอ้ยแต่มันก็แอบเนียนอยู่นะโอเคนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับถ้าใครไม่แจ้งเตือนนะให้กดกระดิ่งด้วยเด้อ